โอเค วันนี้ผมจะมาสอนโหลดปลั๊กอินนะ สวัสดีก่อน <laughs> บางคนมันไม่รู้ไง ไปโหลดตาม YouTube มันก็เสี่ยงไวรัสบ้าง แล้วบางทีไฟล์มันก็ใช้ไม่ได้บ้าง แต่นี้ผมจะมาสอนวันนี้โหลดได้แน่นอนนะครับ มันเป็นของตัว TeamSpeak เลยนะ โอเค เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะ เรากด Option กด Option ปั๊บ เรากดตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยตรงเมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย เราก็พิมพ์ RP นะ เรากด Enter นะ มาเร็วไปเร็วนะบอกเลย <laughs> แล้วเรากด RP Soundboard นะ โอเค เลื่อนลงมาเห็น Install นะ ไปเลย Install ปั๊บ เรากดโอเค ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมนะ เวลาติดตั้งแล้วมันขึ้นแบบเนี้ย แล้วมันก็จะหลุดออกจาก TS3 อ่ะ เรากดเข้าไปใหม่ โอเค มาแป๊บนึงโอเค ไหนเห็นไหมปลั๊กอินจะขึ้นแล้วนะ แต่ผมใช้ TS3 ของพี่เม่นนะ เวลาไปเล่นวอลซีแกเวลาแก stream นะ
Connected.
โอเค มันจะขึ้นปลั๊กอินแล้วเห็นไหมเนี่ย โอเค นี่ มันจะขึ้น Open Sound แล้วแป๊บนึงนะ ผมขอ delete อันนี้ก่อน
User in your channel timed out.
ตอนแรกของทุกคนจะไม่มีพวกไอ้นี่นะ ซาวเสียงแบบนี้นะ มันจะเป็น no file แบบนี้คนคลิกขวาตรง no file แล้วกดอันแรกปั๊บ แล้วก็ไปอันที่ทุกคนเซฟเสียงไว้ ผมจะแจกเสียงเลยนะ เครดิตของพี่คนนี้นะ เดี๋ยวผมให้แป๊บนึง เราสมมุติเราจะเอาใส่ทุกเสียงเลย แล้วกดแคนโง่มาก่อน แล้วกดเปิดเนี่ยมันจะเข้าละเห็นไหมผมนี้ละเนี่ยตรงเนี้ยนี่นะเครดิตที่พี่เขาแจกใน YouTube นะเขาแจกนานแล้วแหละ ผมใช้นานแล้วแหละ เนี่ยของพี่นาการิน ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนาการินอะไรไม่รู้ เครดิตของพี่คนนี้เนี่ย YouTube พี่เขานะ โอเค นี่ก็เฟซพี่เขาเอฟเฟกต์เสียงของพี่เขานะ พี่เขาแจกนะ โอเค แค่นี้แหละ ใส่ไฟล์อะไรผมก็สอนแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย